วันนี้พามาดูบวบนะครับ บวบก็กินไปหลายรุ่นแหละ รู้สึกว่า เขาจะ ออกดอกเยอะ ชุดนี้ออกดอกเยอะอยู่ครับ ลูกก็ติดเยอะ เนี่ยครับ ลูกก็เยอะ เนี่ย ในลูกเล็กๆ ชุดนี้หลายสิบลูกเลย แต่ปัญหาว่า จะเป็นแบบ ลูกนี้ไหม ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เนี่ย พอติดลูกแล้วปุ๊บก็ เราก็เป็นแบบนี้ครับไม่รู้เรียกว่าอะไร เราก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับแล้วก็วิธีแก้ไขจะให้ลูกเขา โตสมบูรณ์ แบบนี้ครับ จะต้องทำไง ก็รดน้ำ ทุกวันครับ วันเว้นวัน เมื่อก่อนรดทุกวันตอนนี้รดวันเว้นวัน เนี่ยลูกเยอะอยู่ ลูกนี้ก็ขอดขอด กลัวว่า จะเป็นเหมือน ลูกที่ให้เห็นเมื่อกี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะซ่อนอยู่แบบนี้ครับก็ต้อง ผมไม่รู้ผิดวิธีหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ดึงลงมาอย่างนี้จะเราหนึ่งเราจะได้เห็นสอง ก็คือเขาจะได้โตตาม แรงโน้มถ่วงของโลก อันนี้คือ บวบ แต่คงจะหมดชุดแล้วแหละ ดูท่าทางแล้ว น่าจะได้อีกสักรุ่นสองรุ่น อ๋อลูกข้างล่างก็มีครับ นี่ครับจะซ่อนอยู่ ชอบซ่อนอยู่ ถ้าไม่เด็ดก็จะแก่นะครับแต่เนี้ย นั่นปัญหาที่หนึ่งปัญหาที่สองคือมดเยอะมากเลย มดสีมดแดงแดงอะครับ มดแดงแดงกัดคันมากเลย นะบวบใครเป็นพืชที่ ปลูกกินมาทุกครัวเรือนตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับ ปลูกบวบปลูกพริก มะเขือ มะละกอ ก็เป็นเรื่อง พืชสวนครัว แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง กินอยู่แบบพอเพียง อันนี้มะละกอ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ ตอนแรกก็งามมากเลย แล้ว อยู่ๆ ก็ชะลอการเติบโต <laughs> ชะลอการเติบโต เป็นซะแงะ เลยไม่รู้สาเหตุว่า เขาไม่ได้ปุ๋ยหรือไงแต่ตรงนี้มัน อาจจะแดดไม่เต็มที่ครับเพราะว่าเป็นต้นฉำฉา อันนี้คือต้น สะเดา เป็นต้นฉำฉาแต่ก็รดน้ำให้ชุ่มมากเลย รดน้ำให้ จนพวกนี้งามไปหมดครับเนี่ย ไม่รู้เรียกต้นอะไร อย่าไปเผลอเอามือกำ ดึงเชียวนะครับ มันมีหนามครับ เคยมาแล้วครับ เลือด ซิบๆเลยครับหนามคมมาก อันนี้ก็ ลิ้นฟ้า ปลูกไว้ เผื่อจะได้กิน อันนี้ตะเคียนครับ ตะเคียนหิน นี่ก็ดูแล เขา ต้นไม้ เขาจะได้ให้ร่มเงาเรา ไม่ต้องไปคิดมากหรอกครับโบราณบอกว่าปลูกต้น ทุเรียนเนี่ย เขาไม่นิยมปลูก เพราะว่าจะมี วิญญาณ มาสิงสถิตอยู่ แต่จริงๆแล้วก็ เคยเข้าไปค้นดูใน Google นะครับ เป็นกุศโลบายอาจจะเป็นความเชื่อส่วนหนึ่งนะครับ มีจริงนะแต่ว่าเป็นกุศโลบายด้วยส่วนหนึ่ง กุศโลบายเพราะว่าต้นไม้ต้นตะเคียนเป็นต้นไม้ ที่มีอายุยืน และต้นใหญ่มาก เพราะฉะนั้นถ้าปลูกในบ้าน ปลูกใกล้บ้าน กิ่งเขาก็ จะโตละลานบ้าน นะทำให้บ้านพัง ได้ นะเหมือนต้นฉำฉานี่อ่ะเหมือนกัน อย่าปลูกใกล้บ้านนะครับ กิ่ง เปราะมากเลย เจอลมก็ กิ่งหักแล้วครับ นะเนี่ยเขาถึงไม่ให้ปลูกใกล้บ้านเป็นกุศโลบาย ของคนโบราณหรือเปล่า แต่ว่าข้อเท็จจริงเราเห็นก็คือแบบนี้ ที่เช็คมาจาก Google ก็คือแบบนี้เหมือนกัน นะเป็นความเชื่อครับ แล้วแต่ใครเชื่อก็ เชื่อครับ ก็ดีที่เชื่อ นะครับ เพราะว่า มัน อาจส่งผลร้ายได้ วันนี้น้ำเยอะครับ ริมคลอง เพราะว่า ชลประทานเขาปล่อยน้ำมาครับ สูบน้ำมาเต็มคลองเลย นะ ชาวนาก็ สบายครับ ไม่ต้องแย่งน้ำกัน